คลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่เขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูกังหันลมอีกหนึ่งที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ที่นี่ก็คือกังหันลมเขายายเที่ยงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับสำหรับกิจกรรมที่มีให้ทำนะครับ ก็จะมีการปั่นจักรยานรอบๆอ่างเก็บน้ำของการไฟฟ้า อยู่ที่ชั่วโมงละ 40 บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันนะครับ จักรยานก็มีให้เลือกกันแบบหลายคันหลายแบบเลยนะครับ หลังจากที่ได้คันที่ถูกใจกันแล้ว เราก็ออกไปปั่นกันเลยครับ ถ้ามากันหลายๆคนเนี่ยปั่นเป็นแก๊งมันก็ได้ feel อารมณ์วัยเด็กเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณทันหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับ คุณไม่เด็กแล้วนะครับผม สำหรับวิวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านล่างตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณของลำตะคอง ถนนมิตรภาพแล้วก็มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ สำหรับเวลาที่ปั่นในคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะครับ แต่ด้วยบรรยากาศแล้วก็สายลมเนี่ยไม่รู้สึกว่าร้อนเลยนะครับผม โดยในมุมนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นกังหันแบบชัดเต็มๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเงยหน้าขึ้นไปมองแบบที่อยู่เขาค้อนะครับ ก็จะได้มุมมองได้บรรยากาศแล้วก็วิวคนละแบบกันนะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ปั่นได้รอบนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆปั่นออกไปจนถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็จะพาเดินดูบรรยากาศนิดนึงแล้วก็ปั่นกลับนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบมุมนี้มากที่สุดเลยนะครับ เหมือนกับบรรยากาศชายทะเลยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ มีถนนทอดยาวริมน้ำไป แล้วก็มีทิวเขาขุนเขาโอบล้อมมาทางด้านซ้ายนะครับ แต่เอ๊ะปั่นมาสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีใครหายไปทำไมเจอแค่น้อง จอดรอสักพัก มาแล้วครับ คนปั่นไม่ทัน เผลอแป๊บเดียวนี่หายอีกแล้วครับ หายเก่งจริงๆ เดี๋ยวหายอีกนะครับ ก็ต้องจอดรออีก ให้ไปก่อนเลยแล้วกัน ในช่วงที่ปั่นเนี่ยก็เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ร้านค้าที่นี่เขาก็ยังเปิดกันเป็นปกตินะครับ ใครที่ปั่นมาเหนื่อยๆคอแห้งก็แวะดื่มน้ำดื่มท่าได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ ง่วงๆ ร้อนๆ แบบนี้ก็ต้องตามกระแสกันหน่อย พาเพื่อนๆมา afternoon tea กันที่ The Creek เขาใหญ่นะครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่ปากช่องนะครับ เดี๋ยวขึ้น map ไว้ให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ ที่ร้านเขาก็จะมีอยู่ 2 โซนนะครับ เพื่อนๆจะนั่งระเบียงริมน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นโซนห้องแอร์ด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ในเวิ้งที่ตั้งของร้านนะครับเขาก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ติดกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับ มีทั้ง indoor outdoor นะครับ เค้กก็เยอะมากๆเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาเลือกเค้กแล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เค้กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเครื่องดื่ม ตอนเที่ยงเราโหลดมาเต็มแม็กไปหน่อยนะครับ ก็เลยรับได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าใครที่ท้องว่างเหลือเยอะก็สามารถสั่งเป็นเซตใหญ่ afternoon tea แล้วก็เอาไปถ่ายรูปด้านนอกกันได้นะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยแหละครับ ให้ภาพมันบรรยายแล้วกัน ต้องบอกว่าเค้กเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเช็คอินที่พักคืนนี้ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินดูบรรยากาศรอบๆของคาเฟ่กันครับ น้ำในคลองเนี่ยใสมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของด้านหน้าร้านนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมไปเข้าด้านหลังร้านมา ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เปิด 7:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่มงบลังเขาใหญ่นะครับ โดยห้องที่เราได้พักในคืนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้วิวแบบกว้างๆแบบพาโนรามาเลยครับ โดยระเบียงเนี่ยก็จะทะลุหากันเป็นรูปตัว L เลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้มองวิวได้แบบ2ฝั่ง2ทิศเลยนะครับผม ตรงนี้ก็อดเสียดายนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ห้อง Master Bedroom เนี่ยเป็นห้องแบบเตียงคู่นะครับ นี่ก็เป็นตัวระเบียงที่บอกว่าโอบห้องเป็นรูปตัว L นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นมุมได้แบบสองฝั่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศช่วงหัวค่ำนะครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวเราไปหามื้อค่ำกินกันดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้วางแผนอะไรไว้เป็นพิเศษนะครับ ก็กะจะหาร้านใกล้ๆง่าย ๆนะครับผมแต่ก็ผิดแผนนะครับ เนื่องจากวันที่มาเนี่ยร้านส่วนใหญ่เขาปิดกันนะครับ มื้อนี้เราก็เลยดูในแผนที่นะครับในรีวิวใกล้ๆ แล้วก็เลือกร้านนี้กันครับ ตอนที่มาถึงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับ ลูกค้ายังไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะแพนภาพให้เพื่อนๆดูบรรยากาศร้านคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปตะลุยในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นทริปเดินป่าไฮกิ้งขนาดย่อมๆครับ แล้วก็จะพาไปบุกร้านอาหารอีสานขึ้นชื่ออีกหนึ่งที่ของเขาใหญ่กันครับ